ก็สวัสดีนะครับวันนี้กลับมาพบกับช่อง Lekker 32 อีกครั้งนะครับวันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับภูมิศาสตร์ในระดับชั้นม .1 นะครับจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับทวีปเอเชียซึ่งเป็นทวีปที่พวกเราอาศัยอยู่นั่นเองนะครับ ซึ่งก็จะพูดถึงในเรื่องของลักษณะภูมิประเทศและภูมิอากาศของทวีปเอเชียนะครับโดยรวมก็คือลักษณะทางกายภาพของทวีปเอเชียนั่นเอง เราไปเริ่มกันเลยครับว่าเนื้อหาจะเป็นยังไงในวันนี้ครับไปเลยครับ โดยทวีปเอเชียนะครับก็จะมีเนื้อที่ประมาณ สี่สิบสี่ล้านหกแสนสี่หมื่นแปดพัน ตารางกิโลเมตรนะครับเรียกได้ว่าเป็นทวีปที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะครับ ทวีปเอเชียนั้นนะครับก็จะมีอาณาเขตในด้านต่างๆนะครับติดกับอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับโดยทิศเหนือของทวีปเอเชียนะครับก็จะติดกับมหาสมุทรอาร์กติกนะครับ ส่วนทางฝั่งทิศตะวันออกก็จะติดกับมหาสมุทรแปซิฟิก ในส่วนของทิศใต้นั้นก็จะติดกับอ่าวหลายๆอ่าวเลยซึ่งรวมๆกันแล้วก็จะอยู่ในมหาสมุทรอินเดียก็คือติดกับมหาสมุทรอินเดียนั่นเองส่วนทิศตะวันตกนะครับก็จะมีอาณาเขตนะครับ ติดต่อกับทวีปยุโรปนะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาดูลักษณะภูมิประเทศของทวีปเอเชียกันนะครับว่ามีลักษณะอย่างไรบ้างนะครับ ในที่นี้นะครับขอสรุปมาได้เป็นทั้งหมดนะครับห้าเขตด้วยกันบางตำราอาจจะมีหกเขตนะครับแตกต่างกันไปแต่ว่าก็จะครอบคลุมพื้นที่ คล้ายๆกันนะครับเขตที่หนึ่งนะครับก็ที่จะพูดถึงเลยคือเป็นเขตที่ราบต่ำตอนเหนือนะครับได้แก่บริเวณไซบีเรีย ซึ่งเป็นที่ราบขนาดใหญ่นะครับมีภูมิอากาศเย็นหนาวมากเลยนะครับตั้งอยู่ใกล้กับขั้วโลกเหนือมีประชากรอาศัยอยู่เบาบางมากนะครับเขตที่สองนะครับก็คือเขตที่ราบลุ่มแม่น้ำนะครับที่ราบลุ่มแม่น้ำที่สำคัญก็ จะได้แก่ที่ราบลุ่มแม่น้ำฮวงโหและก็แม่น้ำแยงซีเกียงในภูมิภาคเอเชียตะวันออกในประเทศจีนนะครับ แล้วก็ที่ราบลุ่มแม่น้ำสินธุแม่น้ำคงคาแล้วก็แม่น้ำพรหมบุตรนะครับในเขตภูมิภาคเอเชียใต้แม่น้ำเหล่านี้ก็จะอยู่ในประเทศอินเดียปากีสถานพวกนี้นะครับแล้วก็ต่อไปครับที่ราบลุ่มแม่น้ำไทกริสและแม่น้ำยูเฟรติสถ้าเคยเรียนประวัติศาสตร์มาก็จะรู้ว่าแม่น้ำตรงนี้จะเป็นแหล่งอารยธรรมเมโสโปเตเมียนั่นเองนะครับซึ่งจะอยู่ในภูมิภาคเอเชียตะวันตกเฉียงใต้หรือตะวันออกกลางนั่นเองซึ่งปัจจุบันจะอยู่ในประเทศอิรักและซีเรียนั่นเองนะครับต่อไปบริเวณลุ่มแม่น้ำโขงแม่น้ำแดงและแม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำสารวินแม่น้ำอิรวดีก็จะอยู่ในบริเวณภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือในอาเซียนบ้านเรานั่นเองนะครับบริเวณตรงนี้เลยนะครับต่อไปนะครับเขตที่สามนะครับก็คือเขตเทือกเขาสูงเป็นเทือกเขาหินใหม่ที่มีความสูงนะครับตั้งอยู่บริเวณตอนกลางของทวีป เทือกเขาส่วนใหญ่นะครับก็จะแยกตัวไปรวมจุดกันที่จุดที่เรียกว่าปามินอตนะครับหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าหลังคาโลกนะครับ เทือกเขาที่สำคัญบริเวณนี้ก็ได้แก่เทือกเขาหิมาลัยนะครับแล้วก็เทือกเขาคุหลุนแล้วก็เทือกเขาเทียนซานนั่นเองนะครับต่อไปนะครับบริเวณที่ สี่นะครับก็คือเขตที่ราบสูงนะครับ ส่วนใหญ่นะครับก็จะตั้งอยู่บริเวณตอนกลางตอนใต้และทางตะวันตกเฉียงใต้ของทวีป ลักษณะก็จะเป็นที่ราบสูงหินใหม่นะครับที่มีความสูงชันมาก ที่ราบสูงที่มีความสำคัญก็อย่างเช่นที่ราบสูงทิเบต ซึ่งเป็นที่ราบสูงที่มีความสูงที่สุดของโลกเลยนะครับ ต่อไปนะครับก็คือเขตที่ห้านะครับก็คือเขตหมู่เกาะต่างๆก็จะได้แก่หมู่เกาะที่อยู่ในบริเวณเอเชียตะวันออก และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ เป็นเปลือกโลกในยุคใหม่นะครับที่ยังไม่มีความมั่นคงเนาะจึงเกิดการเคลื่อนไหวของแผ่นเปลือกโลกเป็นเขตที่มีแผ่นดินไหวและภูเขาไฟระเบิดเนี่ยเยอะมากเลยนะครับในบริเวณตรงนี้นะครับ หมู่เกาะที่สำคัญก็อย่างเช่นนะครับหมู่เกาะญี่ปุ่นหมู่เกาะฟิลิปปินส์นะครับต่อไปนะครับเราจะมาดูลักษณะของภูมิอากาศและก็พืชพันธุ์ตามธรรมชาติในบริเวณทวีปเอเชียของเรากันบ้างนะครับ ก็จะแบ่งได้เป็นสิบเอ็ดเขตด้วยกันนะครับ มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับหนึ่งเลยนะครับก็คือภูมิอากาศแบบแถบศูนย์สูตรนะครับ ก็คือจะเป็นลักษณะอากาศที่อยู่ในบริเวณแถบเส้นศูนย์สูตรนะครับเช่นในประเทศมาเลเซียสิงคโปร์อินโดนีเซียบรูไนนะครับมีภูมิอากาศ และความชื้นเนี่ยสูงมากนะครับ ภูมิอากาศเฉลี่ยก็จะอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะครับมีปริมาณน้ำฝนอยู่ที่ สามพัน เจ็ดสิบห้า มิลลิเมตรต่อปีนะครับลักษณะพืชพันธุ์ในบริเวณนี้ก็จะเป็นป่าดิบชื้นไม่ผลัดใบนะครับแสงอาทิตย์ส่องถึงพื้นได้ไม่มากนักนะครับ จะเป็นต้นไม้ที่มีขนาดใหญ่ที่สูงชะลูดเลยก็ยกตัวอย่างเช่นนะครับไม้ตะเคียนแล้วก็จะมีพวกพืชไม้ล้มลุกเช่นหวายอะไรพวกนี้นะครับ ต่อไปนะครับเขตภูมิอากาศแบบ ที่สองนะครับคือเขตแบบมรสุมนะครับ อากาศแบบนี้ก็จะพบในบริเวณชายฝั่งทะเลตอนกลางของเวียดนามนะครับแล้วก็ในบริเวณภาคใต้ของฝั่งอ่าวไทยของประเทศไทยเราแล้วก็ชายฝั่งตะวันออกเฉียงใต้ของอินเดียและฝั่งตะวันออกของศรีลังกานะครับ ลักษณะอากาศก็จะเป็นแบบมีลมมรสุมพัดผ่านนะครับมีฝนตกชุกอุณหภูมิเฉลี่ยก็อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะครับมีปริมาณน้ำฝนเฉลี่ยอยู่ที่ สองพันห้าร้อย มิลลิเมตรต่อปีครับลักษณะพืชพันธุ์นะครับก็จะเป็นป่าดิบชื้นไม่ผลัดใบนะครับแสงอาทิตย์ส่องถึงพื้นได้บ้างนะครับ ก็ลักษณะพืชพันธุ์ก็จะเป็นไม้ยืนต้นเนื้อแข็งเช่น ยางมะค่าประดู่ตะเคียนนะครับ ต่อไปครับเขตภูมิอากาศที่สามคือแบบสวรรณานะครับอากาศแบบนี้ก็จะพบในบริเวณประเทศลาวติมอร์เลสเตและบางส่วนของ อินเดียในประเทศเมียนมาก็มีในไทยก็มีและกัมพูชาด้วยนะครับสำหรับสภาพภูมิอากาศก็จะเป็นแบบฤดูฝนและฤดูแล้งสลับกันอย่างชัดเจนนะครับอุณหภูมิเฉลี่ยก็อยู่ที่ ยี่สิบหก องศาเซลเซียสมีปริมาณน้ำฝนเฉลี่ยต่อปี หนึ่งพันสองร้อยหกสิบสี่ มิลลิเมตรต่อปีนะครับลักษณะพืชพันธุ์ก็จะเป็นป่าโปร่งนะครับมีทุ่งหญ้าสลับกับไม้พุ่มเรียกว่าทุ่งหญ้าสวรรณาหรือทุ่งหญ้าเขตร้อนนั่นเอง ลักษณะไม้ที่สำคัญก็จะได้แก่พวกประดู่ไม้แดงไม้ตะเคียนอบเชยสักแล้วก็ต้นไผ่นะครับ ต่อไปนะครับเขตที่สี่ก็จะเป็นแบบทะเลทรายเขตร้อนนะครับ ก็จะพบอากาศแบบนี้ที่บริเวณประเทศซาอุดิอาระเบียบาเรนคูเวตอิรักนะครับอากาศก็จะเป็นแบบร้อนและแห้งแล้งนะครับกลางวันเนี่ยอุณหภูมิสูงสูงนะครับส่วนกลางคืนอุณหภูมิต่ำต่ำหนาวเลยนะครับ โดยอุณหภูมิเฉลี่ยในช่วงกลางวันของภูมิอากาศแบบนี้ก็จะอยู่ที่สามสิบสององศาเซลเซียสนะครับและอุณหภูมิเฉลี่ยในกลางคืนอยู่ที่ยี่สิบองศาเซลเซียสมีปริมาณน้ำฝนเฉลี่ย
แปดจุดห้า
มิลลิเมตรต่อปีนะครับ ลักษณะพืชพันธุ์ที่พบบริเวณนี้ก็จะเป็นทุ่งหญ้าสลับกับป่าแคระ และพวกพืชกระบองเพชรนะครับในพื้นที่ที่เป็นโอเอซิสก็คือเป็นแหล่งน้ำกลางทะเลทรายนะครับก็จะมีพืชตระกูลปาล์มขึ้นนะครับเช่นพวกอินทผลัมต้นปาล์มอะไรพวกนี้นะครับ ต่อไปครับเขตที่ห้านะครับก็คือเขตภูมิอากาศแบบทะเลทรายเขตอบอุ่นนะครับโดยบริเวณที่พบอากาศแบบนี้ก็จะเป็นในประเทศมองโกเลียคาซัคสถานอุซเบกิสถานนะครับ ในด้านทิศตะวันตกของประเทศจีนนะครับแล้วก็เติร์กเมนิสถานนะครับโดยภูมิอากาศก็จะเป็นแบบอากาศเย็นและก็แห้งแล้งนะครับกลางวันอุณหภูมิสูงกลางคืนอุณหภูมิต่ำโดยอุณหภูมิเฉลี่ยกลางวันเนี่ยก็จะอยู่ที่สิบสามองศาเซลเซียสส่วนกลางคืนอยู่ที่ศูนย์องศาเซลเซียสนะครับปริมาณน้ำฝนก็จะอยู่ที่เจ็ดสิบห้ามิลลิเมตรต่อปีนั่นเองนะครับ บริเวณนี้นะครับก็จะมีลักษณะพืชพันธุ์เป็นทุ่งหญ้าและป่าแคระเนาะมีต้นกระบองเพชรแล้วก็ในโอเอซิสเนี่ยก็จะคล้ายกับทะเลทรายเขตร้อนคือมีพืชพวกตระกูลปาล์มอะไรแบบนี้นะครับ ต่อไปครับเขตที่หกนะครับก็คือเขตอากาศแบบเมดิเตอร์เรเนียนนะครับเราก็จะพบอากาศแบบนี้ในบริเวณประเทศตุรกีซีเรียเลบานอนอิสราเอลจอร์เจียจอร์แดนอิรักและก็อิหร่านนะครับ ลักษณะอากาศก็จะเป็นแบบว่าฤดูร้อนเนี่ยแดดก็จะจัดแล้วก็ร้อนแห้งแล้งเลยส่วนฤดูหนาวก็จะมีอากาศที่อบอุ่นนะครับโดยอุณหภูมิเฉลี่ยของเขตอากาศแบบนี้ก็จะอยู่ที่สิบเจ็ดองศาเซลเซียสมีปริมาณน้ำฝนเฉลี่ยต่อปี หกร้อยห้าสิบมิลลิเมตรต่อปีนะครับลักษณะของพืชพันธุ์ในบริเวณนี้ก็จะเป็นพืชที่มีเปลือกหนาใบเล็กผิวมันเขียวตลอดปีนะครับเช่นพวกไม้โอ๊กนะครับซีด้าองุ่นส้มมะกอกอะไรแบบนี้นะครับ ต่อไปครับเขตที่เจ็ดนะครับเป็นเขตภูมิอากาศแบบอบอุ่น เขตนี้ก็จะพบบริเวณด้าน ตะวันออกของประเทศจีนและทางตอนเหนือของไต้หวันแล้วก็พบอีกในทางตอนใต้ของญี่ปุ่นนะครับ ลักษณะอากาศนะครับก็จะได้รับความชื้นจากพายุหมุนเขตร้อนนะครับทำให้มีฝนตกชุกส่วนฤดูหนาวเนี่ยก็จะหนาวไม่มากอุณหภูมิเฉลี่ยก็จะอยู่ที่สิบเจ็ดองศาเซลเซียสมีปริมาณน้ำฝนเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย มิลลิเมตรต่อปีนะครับลักษณะพืชพันธุ์ที่พบบริเวณนี้ก็จะเป็นไม้ใบกว้าง แล้วก็ใบแหลมเช่นต้นโอ๊กต้นสนอะไรแบบนี้นะครับ
เขตภูมิอากาศแบบที่ แปด
คือเขตแบบชื้นภาคพื้นทวีปนะครับก็จะพบในบริเวณด้านตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศจีน แล้วก็ตอนเหนือของญี่ปุ่นรวมถึงในประเทศเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้ด้วยนะครับ ลักษณะอากาศก็จะได้รับความชื้นจากพายุในช่วงฤดูร้อนนะครับฤดูหนาวก็จะมีอากาศที่เย็นๆนะครับอุณหภูมิเฉลี่ยในเขตนี้ก็จะอยู่ที่ ห้า องศาเซลเซียสมีปริมาณน้ำฝนเฉลี่ยนะครับอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ มิลลิเมตรต่อปีลักษณะพืชพันธุ์ที่พบก็จะเป็นไม้เนื้ออ่อน แล้วก็ลักษณะ ใบก็จะเป็นใบกว้างและใบแหลมนะครับ ลักษณะพืชที่พบก็จะเป็นเช่นพวกต้นโอ๊กสปรูซ สลับกับพื้นที่ที่เป็นทุ่งหญ้านะครับต่อไปครับเขตที่เก้านะครับก็คือเขตแบบกึ่งอาร์กติกบริเวณที่พบอากาศแบบนี้ก็จะเป็นดินแดนของประเทศรัสเซียนะครับที่อยู่ติดกับฝั่งทวีปเอเชียของเรานะครับ ซึ่งอากาศก็จะเป็นลักษณะอากาศแบบหนาวเย็นตลอดทั้งปีฤดูหนาวมีหิมะตกด้วยนะครับอุณหภูมิเฉลี่ยต่อปีอยู่ที่สององศาเซลเซียสเท่านั้นนะครับปริมาณน้ำฝนเฉลี่ยต่อปีก็จะอยู่ที่สามร้อยแปดสิบมิลลิเมตรต่อปีนะครับ พืชพันธุ์ที่พบนะครับก็จะเป็นป่าสนนะครับหรือป่าไทก้านั่นเอง ต่อไปนะครับเขตที่สิบนะครับก็คือภูมิอากาศแบบทุนดรานะครับเราจะพบอากาศแบบนี้นะครับในดินแดนรัสเซียในเอเชียส่วนแผ่นดินที่ติดต่อกับมหาสมุทรอาร์กติกนะครับก็คือใกล้ๆขั้วโลกเลยนะครับ อากาศก็จะเป็นแบบอากาศชื้นและเย็นอุณหภูมิต่ำตลอดทั้งปีนะครับฤดูหนาวเนี่ยยาวนานมากๆเลย เรียกได้ว่า เก้าถึงสิบ เดือนเลยนะครับอุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ลบเก้าองศาเซลเซียสนะครับโอ้โหอุณหภูมิต่ำมากๆนะครับปริมาณน้ำฝนเฉลี่ยก็อยู่ที่สองร้อยห้าสิบมิลลิเมตรต่อปีพืชพันธุ์ที่พบนะครับก็จะสามารถพบได้ในช่วงฤดูร้อนเท่านั้นนะครับเช่นเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นพืชชั้นต่ำนะครับเช่นมอสเฟิร์นนะครับพวกไลเคนต่างๆแบบนี้นะครับต่อไปครับเขตสุดท้ายนะครับ ก็คือเขตที่สิบเอ็ดนะครับเขตภูมิอากาศแบบที่สูงเราก็จะพบอากาศแบบนี้ในบริเวณประเทศจีนเนปาลแล้วก็ภูฏานนะครับบริเวณนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่สูงจากระดับน้ำทะเลปานกลาง มาเยอะเลยนะครับแล้วก็มีอุณหภูมิเนี่ยลดลงตามระดับความสูงด้วยนะครับเรียกได้ว่ายิ่งสูงยิ่งหนาวนะครับ พืชพันธุ์ที่พบนะครับก็จะเป็นไม้ที่ขึ้นแบบลักษณะแตกต่างกันไปตามระดับความสูงนะครับโดยไม้ที่ขึ้นนะครับก็จะแตกต่างกันไปตามระดับความสูงแตกต่างกันในเรื่องของความชื้นที่ได้รับแล้วก็สภาพของดินในระดับความสูงต่างๆนะครับเช่นเชิงเขาก็จะเป็นพวกป่าละเมาะป่าไผ่ถ้าสูงขึ้นไปก็อาจจะเป็นพวกป่าเบญจพรรณอะไรแบบนี้นะครับโอเคนะครับก็จบลงไปนะครับสำหรับ สรุปของทวีปเอเชียนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดปุ่ม Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ